สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับใน Angular 16 อ่ะเราเข้าประเด็นเลยดีกว่า ทุกคนได้ยินเสียงผมชัดเจนนะหัวข้อวันนี้คือ new feature นะครับใน Angular 16 ก็มีเจ้าตัว Signal กับเจ้าตัว Server Side Rendering หรือ SSR มีมานานแล้วนะครับ เราเรียกว่า Angular Universal แล้วทำไมเขาบอกว่าเป็น new feature ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่ new feature หรอกครับ มันเป็นการอัปเดต แต่ว่าการอัปเดตนั้นไม่ได้พ่วงมากับตัว Angular Official ก็คือยังไม่ได้มีการทดสอบว่ามันเข้ากับตัว Angular Core จริงๆ นะครับ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมัน work ไหม มันดีไหมนะครับ ถ้าคนไหนเนี่ยเคยเขียน Angular มาก่อนนะครับ ก็อาจจะเคยผ่านเจ้าตัว Angular Universal Angular Universal คือเป็นชื่อฟีเจอร์แล้วกันนะครับ ของทางฝั่งของ Angular ไว้ในการ run Angular ในโหมด SSR หลักการของ SSR เนี่ยมันก็จะทำการเหมือนกับ render เป็นหน้าๆนะครับ ไม่ใช่แบบดาวน์โหลดมาทั้งชุดเหมือนกับพวก CSR CSR นี่คือสมมติว่าโปรเจกต์ Angular คุณมีอยู่ 10 หน้า มันก็จะทำการดาวน์โหลดโค้ดทั้งหมดเลย แล้วก็มาทำการ execute แล้วก็ render ที่ฝั่ง client นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่เจ้าตัว Angular 16 ฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Signal เอาละมันคืออะไรใช่ไหม Signal จริงๆ เนี่ยมันจะมีเว็บอยู่เว็บหนึ่งที่ใช้ในการอธิบายเจ้าตัว Signal ผมขออนุญาตที่จะขึ้นหน้าเว็บให้ดูแล้วกัน เอาละอะไรคือเจ้าตัว Signal ใน Angular การมาของ Signal มันมาเพื่อให้เจ้าตัว Angular เนี่ยมัน support การเขียนโค้ดที่เป็น reactive code มากขึ้น ซึ่งใน Angular เนี่ยนะครับมันจะมีฟีเจอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา Angular ตัวนี้เขาเรียกว่า Angular Change Detection เจ้าตัว Engine ตัวนี้จะคอยมอนิเตอร์ตลอดเวลาว่าไอตัวแปรเนี่ยมี UI ตัวไหนบ้างที่มีการอ้างถึงมันอยู่ Angular จะทำการไป auto update ให้ ซึ่ง Angular เองเนี่ยดูเหมือนจะเขียนง่าย แต่สิ่งที่ตามมาคือมันทำให้ตัวมันหนักมีไฟล์ขนาดใหญ่ ซึ่งก็จะมักจะเป็นจุดที่คู่แข่งอย่างพวก React หรือ Vue เนี่ยมักจะมาเคลมว่า เฮ้ย Angular แม่งโบราณหนักใช้งานยากนะครับ Angular ก็เลยออกฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Signal ขึ้นมา กลับมาที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าตัว Angular SSR หรือ Angular Server Side Rendering คอนเซปต์ของ SSR คือการ render เว็บที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ มันจะส่งผลทำให้ข้อมูลที่มัน return กลับไปที่ client เนี่ยมันบรรจุโค้ด HTML ที่โปรแกรมอย่างเช่น Spybot โปรแกรมพวก Search Engine เนี่ยนะครับ มันสามารถจับได้ว่าเว็บเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะมัน render จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาเลย อันนี้ก็เลยจะเหมาะกับพวกการทำเว็บแบบ e-commerce ซึ่งใน Angular 16 เนี่ยเขาได้เคลมว่าเขาได้เปลี่ยนวิธีการในการ render ใหม่ ก็เพราะว่าในตัว Angular SSR เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่เรียกว่าการทำ hydration hydration ก็คือการเอาโค้ดที่มัน render จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอามาแสดงที่ฝั่ง client งั้นแล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาฟังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ